สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับ มาแกะกล่องดูเหรียญกันนะครับ กล่องนี้ได้ลุ้นเลยนะครับ ได้ลุ้นเพราะอะไรนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรอยฉีกขาดมาแบบนี้เลยนะครับ กล่องนี้ที่ผมบอกว่าได้ลุ้น เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูเหรียญข้างในด้วยนะครับว่า มีการสูญหายหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมซื้อจากพี่ท่านหนึ่งในกลุ่มซื้อขายนะครับ เนี่ย เป็นขนส่งค่ายสีเหลืองนะครับ นี่นะครับก็ ใครที่แพ็คของอะไรจัดส่งก็อยากให้มิดชิดสักหน่อยนะครับ พันสกอตเทปแบบพันให้รอบกล่องเลยนะครับ เนี่ยตามจุดแบบนี้ ติดสกอตเทปให้หมดเลยนะครับ ป้องกันของสูญหายนะครับ มาฉีกแบบนี้เลยนะครับ ฉีก นี่นะครับ เห็นเหรียญแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกะตรงรอยฉีกเลยละกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเอาออกมาได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ล้วงออกมาได้พอดีเลยนะครับ อันนี้คือแจ้งเตือนเลยนะครับ อันนี้คือของจริงๆ ผมได้รับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พอดีเลยนะครับ เนี่ยเอาเหรียญออกมาได้ด้วยนะครับ ก็ ส่งของอยากให้มิดชิดนิดนึงนะครับ ได้ลุ้นคือได้ลุ้นว่าเป็นเหรียญแบบที่ผม ตกลงคุยกันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ กล้องคลิปไม่ได้ตัดต่อนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผมบันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ <laughs> มาแบบนี้นี่ผมเสียวเลยนะครับ โอเคนะครับน่าจะ ไม่ผิดพลาดนะครับ <coughs> เหรียญ10 บาทนะครับ ผมทำคลิปรับซื้อตลอดนะครับ นะโอเคนะครับ เห็นแบบนี้โล่งนะครับโล่งใจเลยนะครับ นี่10 บาทปี31นะครับ ก็ ผมรับซื้อตลอดนะครับ ไม่ได้รับซื้อทุกปีพศแต่ว่าปี31เนี่ยช่วงหลังๆเหมือนปีเนี้ย รู้สึกว่าผมจะเริ่มได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทั้งจากที่ ส่งมาขายบ้าง แล้วก็หาซื้อในกลุ่มซื้อขายบ้างนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อจากพี่ท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับ จากจังหวัด ขอนแก่นนะครับ ส่งมาจากขอนแก่นนะครับ ก็เหรียญ10 บาทปี31นะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ700 บาทนะครับ10 บาทขั้นต่ำ700นะครับเนี่ยสภาพเก่าๆแบบนี้ก็ตอนนี้เริ่มต้นที่700 บาทนะครับ ใครที่เชื่อก็ลองค้นหาลองสังเกตดูนะครับ ใครที่ไม่เชื่อคิดว่าเพจผมช่องผมหลอกลวงก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ หรือว่า บล็อกไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ใครที่ไม่เชื่อเราบังคับไม่ได้นะครับ ให้คนที่เชื่อเขาค้นหาแล้วก็ส่งมาขาย แล้วก็ปรึกษาพูดคุยกันนะครับ คนที่เชื่อเหมือนกันก็คือมันจะคุยกันง่ายกว่านะครับ แนะนำง่ายกว่าสำหรับคนที่ต้องการ จะศึกษาข้อมูลนะครับ10 บาทปี31นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่700 บาท ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็รับซื้อเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ โอ้โห ได้ลุ้นเลยนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องแพ็คของนะครับ อยากจะให้คือแบบ ติดสกอตเทปแบบให้รอบเลยแล้วกันนะครับ ป้องกัน การฉีกขาดแบบนี้นะครับ อันนี้ดีนะครับที่เป็นเหรียญราคาแบบไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญพวก เหรียญทองคำหรือว่าเป็นเหรียญอะไรที่แบบราคาสูงๆอ่ะก็คืออยากให้แพ็คให้ดีนิดนึงนะครับ เราก็ไม่ได้โทษ ขนส่ง 100%นะครับ แต่ก็คือมันก็อดที่จะคิดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าขาดมาในลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาออกมาได้พอดีแบบเนี้ยนะครับ เราก็อดคิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ถ้าเกิดว่าของหายไปแล้วมันจะยุ่งยากนะครับ ยุ่งยากก็คือ ถ้าเกิดส่งมาขายแล้วของหายนะครับ ของหายระหว่างการขนส่งแบบเนี้ยคือมันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับ ทางเพจก็จะโดนต่อว่า ไม่ชัดเจนหรือเปล่าเอาของไปแล้ว ไม่โอนอะไรแบบนี้คืออยากจะให้ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดได้เหรียญมา ผมจะถ่ายคลิปบันทึกคลิปไว้ตลอดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวผมเองด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆ ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อันนี้ 10 บาทปี 31 จำนวนการผลิต 60,200 เหรียญนะครับ ราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่ 700 บาทนะครับ